สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนจ้าเฮ้
Hej, hej.
เข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง อดบ่ได้ นั่นจ้า ยังมีให้เก็บอยู่จ้า ฟินฟิน
Mm.
เก็บเห็ดนำกันพี่น้อง
Mm. Roligt, roligt.
เกิดจากธรรมชาติ ธรรมชาติสร้าง พี่น้องเห็ด นี่เพิ่นว่าเป็นเห็ดเกือกม้า ที่เพิ่นเอาไป มันว่า มีคนเอาไปเฮ็ดชาดื่มอยู่ได้นี่พี่น้อง Fin. Är du glad? พาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้วจ้า อยู่งานกับเฝ้าแต่อันเดียวพี่น้องเข้าป่าก่อนมื้อนี้ มื้อนี้ บ่ค่อยหนาวจ้าก็เลยออก เมื่อวานนี่ลม โอ้ ลมพายุ
Tjäder.
ฮะ
Tjäder som flög iväg.
อ๋อ พ่อใหญ่เห็นนก เก็บเห็ดนำกันจ้าพี่น้อง Mycket vatten.
Mm.
Mycket, mycket bajs. พาพี่น้องบุกดงหมูอีกแล้วจ้า ดงหมูอีกแล้วมื้อนี้ ตัวทากกินพี่น้อง อึ๊บ ลุ้นกันต่อไปจ้ะ Älskling, hittar du?
Ja, de här är snygga att titta på. Roliga att plocka. Men här kommer det ju smått. Det växer på liksom.
Det är
Ja.
Ingen snicken äter dem också.
Hej du!
Hittar du?
Ja. Fina, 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 fina.
พี่น้อง จ้า ยังมีให้เก็บอยู่เด้อ
Och de finaste är alltid längst in. Man får böka och krypa och kravla för att komma åt dem.
อู้พี่ค่ะ You get her.
Va?
You get her.
Ja.
โอเคโอเค
Mm.
ท่านฮอให้แอสซีพอแซ่ ฮอเมียพอแซ่
Ja, jag har det här för. Ska de se ut.
อืม
Mm. Ta försiktigt med om fossingarna på dem. Så.
โอ้คนไหนเดินนะฟิน
Mm.
อืม
Ja. Mm. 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 Mm.
สรุปผลงาน โอ้ ได้หลายอยู่พี่น้อง ฟินฟิน
Mm.
นึกว่าจะบ่ได้ นึกว่าจะบ่ได้แล้วพี่น้อง เอ้ย
Mm. Här vill man inte sätta sig på mossan, då blir man dyngsur.
สู้ละ โนยฟิน สิมาใส่หน้าเจ้าของเฮ็ดหยัง Hej du!
Hej du!
Music. Sitta i naturen och sen ta lite macka och fika lite.
Mm. Jag gillar det.
นั่งแบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง กินขนมปังไปแล้วก็กินน้ำต้มบลูเบอร์รี่ไปจ้ะ น้ำบลูเบอร์รี่ น้ำบลูเบอร์รี่ร้อนๆ
Har du papper?
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะพี่น้องเนาะ คลิปพามาชมป่าอีกแล้วพี่น้อง ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยพี่น้อง โอ้ย ลม และกะสาวสกลก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ Fint med solen.
Ja, det är vackert. Kan du få stå en älg här uppe?
จ้ะพี่น้อง กลับมาจากป่าแล้วจ้า บ่ได้สรุปยอด กะสาวสกลก็สิมาปิดคลิป นอกจากปิดแล้วแหละ แต่ว่าก็จะมาบอกอีกเทื่อนึงว่า ก็ขอขอบคุณผู้ที่เพิ่นเข้ามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาใหม่ เข้ามาเก่าจ้า เข้ามาใหม่กะอย่าเพิ่งใจร้อนเนาะพี่น้องเด้อ ถ้าสาวสกลเด้อจ้าเด้อ สาวสกลไปยังทันได้ฮอดจ้า อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ถ้าสาวสกลแป๊บจ้า ไปแน่นอนจ้ะพี่น้อง ไปซะ อาจจะไปช้าแน่เด้อพี่น้องเนาะ อาจจะไปช้าแน่ แต่ว่าก็ไปแน่นอนค่ะพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นเข้ามาใหม่เนาะจ้ะเนาะ เข้ามาเก่ากะทันได้ไปหาเพิ่นกะหลายอยู่พี่น้อง ไปทันได้ฮอดอยู่จ้ะ จั่งใดก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กันและกันไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าปา สาวสกลก็บ่ได้บ่ถิ่มบ่ปาพี่น้องดอกจ้ะ ก็จะพยายามไปหาจ้ะพี่น้อง แต่ก็ถ้าแน่จ้ะ เพราะว่าก็อีกหลายเนาะ ก็ถ้า ถ้าสาวสกลก่อนนะจ้าเด้อผู้ที่เพิ่นเข้ามาใหม่ก็เลยจ้าถ้าแป๊บนึง อย่าเพิ่งถิ่มสาวสกลอย่าเพิ่งน้อยใจเด้อจ้าพี่น้องเด้อจังได๋ก็ ไปแน่นอนค่ะพี่น้องไปแน่นอน มาช้ายังดีกว่าไม่มาจ้ะพี่น้องมันบ่จ้ะ ได้กะสาวสกลก็ ขอกราบขอบพระคุณอีกเทื่อนึงจ้ะพี่น้องที่ พี่น้องทุกๆทุกคนเนาะ FC จะว่า FC จะว่าจังได๋ล่ะเอิ้นพี่น้องดีกว่าพี่น้องเอิ้นพี่น้องดีกว่ามันใกล้ชิดกันกว่าเนาะแล้วก็สาวสกลก็ขอ ขอบพระคุณหลายๆจากพี่น้องที่ เขามาเป็นกำลังแรงใจให้สาวสกลก็บ่คิดว่าจะหลายปานนี้พี่น้อง ก็ได้ปานนี้ก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ขอบคุณหลายๆจ้ะเนาะสาวสกลก็เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อจ้าเด้อ สาวสกลก็กำลังไปหาจ้าพี่น้องถ้าก็เด้อจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจผู้เพิ่นเขามาใหม่ อย่าเพิ่งน้อยใจจ้าเว้าย้ำอีกก่อน <laughs> อย่าให้พี่น้องเครียดอย่าให้พี่น้องน้อยใจ อย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งน้อยใจพี่น้องถ้า ไปแน่นอนจ้ะไปช้าดีกว่าไม่ไปจ้ะพี่น้องเนาะจังได๋ก็สาวสกลก็ขอ จะไว้เพียงแค่นี้ละค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ